Hello Hello ทุกคนต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สี่สิบหก อี พี นี้เราจะรู้แล้วนะครับว่า Polycephaly จะตุยไหม เอาไปดู เอออย่าว่าแต่ Polycephaly เลย แก๊งพี่เท่จะรอดไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโผล่มาเป็นงี้เลยเหรอ เฮ้ยบอกโพลียังไม่ตุยบอกแล้วยังไม่ตุย เออ โอ้แต่ดิวูแมน กับสปีกเกอร์วูแมนน่ะ ไอ้จัดการมัน โอ้โห โอ้ไม่ไม่โอ้เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน โอ้เมื่อกี้มัน เอาไงย้อนเวลาได้ไหมย้อนเวลาย้อนเวลาหน่อยพวก ย้อนเวลาหน่อยย้อนเวลาหน่อย โอ้ย ไอ้ด็อกเตอร์แกต้องตายแกต้องตายตอนนี้เนี่ยแหละ โอ้ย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  โอ้มันโหดชิบเป่งเลย จัดการมันลากสปีกเกอร์แมน โอ้ย โอ้โอ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเออเอาตอร์ปิโดไปกิน โอ้ย ลุ้นชิบเป่ง เออหน้าหักไปซะ เข้าใกล้มันไม่ได้เลยเข้าใกล้มันคือเอาชีวิตไปเสี่ยงเนี่ย มันก็โหดเกินไอ้ด็อกเตอร์โอ้ เออวาดหิวตัวเองก่อน เป็นไงบ้าง เอ้ย ใคร อ้าวไม่ใช่เขาตุยไปแล้วเหรออ๋อนี่ไง เฮ้ย คล็อกวูแมนฟื้นสภาพได้ โอ้ยเลวเว้ย มาแล้วมาแล้ว คล็อกวูแมนย้อนเวลาได้ ฟื้นทันไหม โอ้โห มันมามันจะมากระทืบไวฟูของเรา เออ โอ้โหพี่ดิวพี่ดิวว่าแต่พี่เท่ไปไหนวะเนี่ยฮะเออ เออ เอา ล่วงไปแล้ว โอ้มัน overheat <coughs> เอาล่ะ Dark Speakerman ต้องเป็นนายแล้วล่ะที่จะจัดการไอ้ด็อกเตอร์เนี่ย โอ้ทุกคนหมดสภาพหมดเลย โอ้ shit เอาหน่อยลาคล็อกแมน โอ้โห เออเออเออจัดการมันต้องเป็นนายแล้วล่ะพวก หยุดเวลาแล้ว เขานี่แหละจัดการไปเลยพวก อะไรอีกอะ What เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห overheat ถึงกับหัวไหม้กันเลยทีเดียว มัน โอ พี เกินไปปะวะไอ้ด็อกเตอร์เนี่ย ดูดิสภาพเละหมดเลยอะ ว้ายโมโห โอ้ย ทุกคน อ่า โอ้ยด้วยพลัง surround ห้าร้อยแปดสิบเดซิเบล โอ้ตัวจริงมันหลุดออกมาแล้ว จัดการมาเลยพี่รักสปีกเกอร์แมน โอ้ยเลวเว้ยมันรอดไปได้โอ้ดูดิหัวไหม หัวไหม้ไปหมด overheat ไปหมด เหลือใครแล้วบ้างเนี่ยตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะใช้พลังย้อนเวลาไม่ได้แล้วนะดูหู overheat ขนาดนี้ จะเดินยังไม่ไหวเลยคิดดูแล้วกัน เหลือใครบ้างเนี่ย นี่ไงพี่โพลียังไม่ตุย พี่โพลียังอยู่ อย่าบอกนะว่าคล็อกวูแมนจะยอมจะยอมสละชีวิตตัวเองอ่ะ ป้าเอ้ย ทั้ง Large Speakerman ทั้ง Clock Woman ตุยเลยปะเนี่ย จัดการมันเลย จัดการมันเลย เอามันให้ร่วงเลย โอ้ย คนเสียดายอ่ะ ตุยสองคนเลยอ่ะ ตายไปซะไอ้เด็กเว้น ตอนนี้มีใครที่มี พลังย้อนเวลาได้อีกบ้างอ่ะ ก็มี ไททัน คล็อกแมน แล้วก็ฟิวเจอร์คล็อกแมนน่ะ แต่เขาจะมาช่วยทันไหมเนี่ย นี่โพลีหัวหลุดไปเนี่ย ลาคล็อกแมนเวอร์ชันนี้ย้อนเวลาไม่ได้ใช่ไหม ได้เวลาไปแล้ว โอ้โหโคตรเศร้าอ่ะ ซีซั่นสิบสองมาพรุ่งนี้นะ มีฉากพิเศษ เก้า นาทีด้วย โอ้ทุกคน Skibidi Toilet Multiverse ไม่เคยมีตอนไหนเศร้าเท่าตอนนี้มาก่อนเลยนะ ป๋าเหมือนหมาหงอยเลยตอนนี้ไม่รู้จะไม่รู้ว่า จะรู้สึกยังไงดีนะเนี่ยตอนนี้เฮ้ยหัวใจป่าได้แตกสลายไปแล้วทุกคน คิดอะไรไม่ออกแล้วทุกคน ถ้าเกิดว่ามีทฤษฎีอะไรที่จะบอกได้ว่าจะทำให้สองคนนั้นรอดเนี่ย คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ